สวัสดีครับ ผมครูนรินทร์ อนงค์ชัยนะครับ จากโรงเรียน เทพอุดมวิทยาอำเภอสังขะจังหวัดสุรินทร์นะครับ หลายท่านนะครับ ทำ Google Classroom แล้วเนื่องจากใช้บัญชีทั่วไปนะครับที่เป็น @gmail.com นะครับ ทีนี้พอทำไปแล้ว การนำเข้าคะแนนเมื่อเด็กสอบมันจะมีปัญหาเกิดขึ้นนะครับ เนื่องจาก การอยู่คนละองค์กรนะครับ ก็คืออยู่องค์กรภายนอกนะครับ ที่เราไม่ได้ใช้บัญชี ขององค์กร เช่นของผมก็เป็น @thepudom.ac.th อะไรอย่างเงี้ยนะครับ จึงมีปัญหาเกิดขึ้นนะครับ นั้นวิธีแก้ไขนะครับ พวกเราก็ จะต้องยุ่งยากกว่าเพื่อนนิดหนึ่ง แต่ก็มีวิธีการแก้ไข ซึ่งผมจะยกตัวอย่างมาเป็นนะครับ ก็คือ ผมจะไปที่ห้องเรียน อันนี้เป็นห้องเรียนจริงเลยนะครับ ที่ การจัดการเรียนการสอนของครูสพม33นะครับ ซึ่งมีสมาชิกทั้งหมด ประมาณ 200 กว่าท่านนะครับ ผมก็ไปที่งานของนักเรียนนะครับ ซึ่งในการทำในตอนแรกนั้นเราจะนำคะแนนเข้ามาไม่ได้นะครับ ในส่วนที่เป็น แบบทดสอบนะครับ เรานำคะแนนเข้ามาไม่ได้ ดูบนจอเลยนะครับ ก็คือเราคลิกดูงานนะครับ จริงๆแล้ว แบบทดสอบนี้หมดเวลานานเป็นนานแล้วนะครับ แต่ว่าก็จะมี หลายท่านนะครับที่ยังขอ เข้ามาทำงานอยู่นะครับ เราก็เข้ามาดูว่านะครับ ก็มันอาจจะช้านิดหนึ่งนะครับ ในกระบวนการที่มัน ดูตอนนี้นะครับ ก็คือมันจะนำเข้าคะแนนไม่ได้ ให้เรากลับย้อนไปที่ ด้านหน้า ของ Google Classroom อีกรอบหนึ่งนะครับ ไอ้ปุ่มเข้านำเข้าคะแนนมันเข้ามาไม่ได้นะครับ ให้เราคลิกตรงคำว่าแก้ไขตรงนี้ครับ แล้วก็ทำการเปิดเมนูแก้ไขนะครับ เสร็จแล้วให้เรา เลื่อนตรงนี้ครับ เป็นการนำคะแนนเข้าแล้วก็กดบันทึก นะครับ เสร็จแล้วให้เราไปคลิกไปที่คนที่ส่งแล้วนะครับ ตอนนี้มีคนส่ง 194 คนนะครับ ซึ่ง มันก็จะเปิดช้านิดนึงนะครับ ผมก็คลิกไปแล้วนะครับ ก็จำนวนนักเรียนมันก็จะทำให้เราอึดอัดที่หนึ่ง ท่านจะเห็นว่า จะมีปุ่มนำคะแนนเข้ามาอยู่ตรงนี้นะครับ เราก็คลิกนำคะแนนเข้า นะครับสำหรับคนที่มีคะแนนแล้วนะครับ เสร็จแล้วมันบอกว่าจะให้นำคะแนนเข้า Google Classroom เลยใช่ไหม ก็กดนำเข้าครับ ตัวนี้เป็นการใช้บัญชีที่อยู่คนละองค์กรนะครับ ถ้าบัญชีอยู่องค์กรเดียวกันมันจะไม่มีปัญหาเลยนะครับ ดังนั้นผมจะ แนะนำเสมอว่าให้ทุกท่านได้ใช้บัญชีของ โรงเรียน ไม่มีก็ต้องทำให้มีครับ แล้วก็ผูกโดเมนมันเข้าไปนะครับ แล้วเราก็จะ ทำงานได้สบายมากยิ่งขึ้นนะครับ ตอนนี้เขาบอกว่านำคะแนนและอัปเดตคะแนน 191 นะครับจาก 297 คนมาแล้ว คือนำเข้ามาแล้วนะครับ ก็ จริงๆส่ง 194 นะครับ แต่มันบอก 191 อาจจะ มีความ นำเข้าช้าอะไรนิดหนึ่งนะครับ ก็ รู้สึกว่าหมุนหมุนแล้วมันจะหน่วงนิดหนึ่งนะครับสำหรับกรณีที่มีนักเรียนค่อนข้างที่จะเยอะนะครับ อย่างเงี้ยนะครับ ซึ่ง ในระดับโรงเรียนผมเชื่อว่าหลายท่านก็มีประมาณไม่เกิน 50 นะครับลงมาไม่น่าจะยากนะครับ ไม่น่าจะ ทำงานช้านะครับ เสร็จแล้วให้เราคลิกตรงคำว่า กลุ่มคนที่ส่งแล้วตรงนี้ครับ คลิกตรงบริเวณนี้นะครับ เห็นไหมครับมันคลิกช้านิดหนึ่งนะครับ ก็ แล้วเราก็ทำการ เขาเรียกอะไรส่งคืนนะครับ ซึ่งไปดูเมนูด้านบนเลยนะครับ มันจะมีสี เขียวฟ้าเขียวขี้ม้าอะไรเงี้ยนะครับ ก็แล้วแต่นะครับจะเรียกว่าเขียวหรือฟ้าก็แล้วแต่นะครับ แล้วเราก็คลิกส่งคืน คำว่าส่งคืนไม่ใช่ว่า เอาคะแนนไปให้นักเรียนอะไรอย่างเงี้ยครับ คือแจ้งประกาศคะแนนประมาณนี้ดีกว่า การแปลความหมายจาก ภาษาอังกฤษของเขามาเป็นไทยเนี่ยค่อนข้างที่จะยังงงๆกันอยู่นะครับ การใช้คำศัพท์นะครับ เอาเป็นว่ากดปุ่มนี้ครับ เราก็คลิกส่งคืนครับ เมื่อคลิกส่งคืนแล้วมันจะมีหน้าต่างเด้งขึ้นมานะครับ ว่าทยอยส่งคืน กำลังทำงานอยู่ นี่คือวิธีการที่เราสามารถมันขึ้นมาแล้วนะครับ ก็คือส่งงานคืนให้นักเรียน 194 คนหรือไม่นะครับ ผมก็ มันก็จะมีคะแนนอยู่ตามนี้นะครับ ว่าใครได้ 20 ใครได้ 16 เราก็คลิกตรงนี้ครับ ส่งคืนเลยนะครับปึ๊บ เสร็จแล้วเรารอ นะครับ รอนิดหนึ่ง ตัวนักเรียนเองก็จะมีตรงหน้าต่างรวมคะแนนอะไรตรงบริเวณนี้นะครับ แต่ละที่ค่อนข้าง <laughs> นักเรียนค่อนข้างเยอะนะครับ ก็อาจจะมีปัญหานิดหนึ่งนะครับ เช่นนักเรียนห้องที่1นะครับ เวลานักเรียนเขาเข้ามาเขามุมมองนี้เป็นมุมมองของคุณครูนะครับ ตัวมุมมองนักเรียนเองก็จะเห็นตัวคะแนน ของเขาเอง เฉพาะตัวเขาเอง แต่ของเราเราจะเห็นทั้งหมด การทำงานของคอมพิวเตอร์ก็อาจจะนานนิดหนึ่งนะครับ เดี๋ยวเราคลิกไปดูห้องหนึ่งนิดหนึ่งนะครับ ซึ่ง อาจจะมีแฮงก์มีอะไรล่าช้านะครับ เพราะว่า จำนวนนักเรียนค่อนข้างที่จะเยอะมากนะครับ อันนี้ส่วนห้อง2ก็กำลังส่งคืน ไปเรื่อยๆนะครับ เราก็สังเกตว่าหน้าจอมันจะ ลดจำนวนนักเรียนฝั่งส่งคืน นะครับมันบอกว่าส่งคืน 194 งานแล้ว ส่วน มันก็จะมีรายชื่อนักเรียนที่ยังไม่ได้ส่งอีก 40 คนตรงนี้ อันนี้เดี๋ยวค่อยแก้ปัญหาทีหลังว่าเขาถึงจะสามารถที่จะส่ง คะแนนมานะครับ แล้วก็จะได้มีคะแนนเหมือนเพื่อนนะครับ ก็ ขึ้นอยู่กับวิธีการบริหารจัดการเดี๋ยวเรามีทริคต่อไปที่จะคุยกัน ก่อนที่จะจากนะครับ ก็คือบอกว่า การทำงานต่างๆเนี่ยปัญหาต่างๆอาจจะไม่เหมือนกับพวกผมที่เคยทำมาก่อนเพราะว่ามันเปลี่ยนแปลงด้วย2ก็คือจำนวนนักเรียนที่ เยอะมากขนาดนี้ที่ผมอธิบายเนี่ยค่อนข้างที่จะมีปัญหานิดนึงนะครับดังนั้นปัญหาใหม่ๆที่เข้ามาก็จะใช้เวลาในการดูและการตอบล่าช้านิดหนึ่งแต่คุณครูได้แนวทางเรื่องการนำเข้าคะแนนไม่ได้ก็ดูตามนี้ไปก่อนนะครับลองทำตามถ้าทำไม่ได้ วันจันทร์อังคารหรืออาทิตย์หน้าเราเจอกัน ก็สอบถามเข้ามาในแชทใน ตอนไลฟ์เลยก็ได้นะครับสำหรับวันนี้นะครับถ้า ตรงนี้มันล่าช้านะครับก็ต้องขออนุญาต ปิดคลิปนี้เลยเพราะว่าอาจจะทำให้ท่านได้เสียเวลานะครับ